เข้าห้องน้ำห้องท่า
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลย
เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบากต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กิน
ตัวนี้
แล้วตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลย
ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่านิ้วล๊อค ปวดบางทีปวดร้อง
ดิฉันชื่อนิตยาค่ะตอนนี้เป็นแม่บ้านแต่ก่อนเคยขายกับข้าวเดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวก็เลยเป็นแม่บ้านแล้วอายุมากแล้ว
ครับแต่ก่อนก่อนหน้านี้ก็คือคุณป้าก็จะใช้ชีวิตออกจากนอกบ้านไม่ได้ใช่ไหมครับเมื่อก่อน
ใช่ออกไม่ได้เพราะว่าปวดเข่าปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดแล้วก็จะทำยังไงก็จะไปซื้อยากินใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
มันก็หายชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ไม่ดี
อยู่ในบ้านก็ต้องใช้ walker
ใช้ใช้ walker ใช่
ใช้ walker แล้วออกจากบ้านก็ไม่ได้
ไม่ ไม่ได้
ไม่ได้เลยอยากไปวัดไปวาก็ไม่ได้
ไม่ได้เลย ไม่ได้ไปเคยไปกับเพื่อน เขาก็เดินไปถึงไหนเรายังไม่เดินจนเดี๋ยวนี้เขาไม่พาไปไหนด้วยแล้วทานไปวันแรก ก็ค่อยชั่วนิดๆแต่ว่าพอวันที่สองอ่ะ
ครับ
มันดีเนี่ยมันไม่ปวดแล้วเออเราไม่ต้องถือไม้เท้าแล้วไม่ต้องอะไรแล้ว
รู้สึกเบาขึ้นเลยเหรอฮะ วันที่สองแสดงว่าทานไปแค่สองซองเองนะครับ
เออ
เพราะหนึ่งกล่องมีห้าซองทานไปแค่สองซองอาการเบาขึ้นเลย
สองซองเออเบาขึ้นแล้วเสร็จแล้วก็เอ๊ะเราไม่ต้องใช้ไม้เท้าแล้วก็เดินสบายแล้วออกไปข้างนอกคนก็ถามว่า
ออกไปข้างนอกได้เลย
ออกไปข้างนอกเลย
<laughs> คุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีก
สั่งอีกสองกล่อง
สั่งอีกสองกล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะเพราะมั่นใจ
อ่า อ่าอ่า ทานต่อเนื่อง
นะครับมั่นใจที่ที่สินค้าดีบูนเนี่ยมันช่วยอาการต่างๆเหล่านั้นได้
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
ไปถ้าเปิดไปผ่าเข่าก็ยิ่งเป็นใหญ่ใช่ไหมเออเราไม่ไปหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่า
ครับ ฮะ ครับ
มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า
ครับ อ่าคุ้มค่ากับราคา
คุ้มค่าแล้วก็ แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็
เรืออากาศตรียงยศมนเพชรนะ เกษียณมาประมาณ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปีตอนนี้ก็อายุแปดสิบกว่าปีค่ะ
แปด แปด แปดสิบห้าแปดสิบหก
เดี๋ยวนะคะได้ข่าวว่าคุณลุงเป็น
นะ
นักแสดงด้วย
เออนะ แสดง
ค่ะ
หลายหลาย หลายเรื่อง
หลายๆเรื่องนะคะอย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นเรื่อง
เรื่องพระนเรศวร
พระนเรศวรอ๋อแล้วคุณลุงมีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะ
เป็นเจ้าเมืองคลัง มี มีครับมีไอ้เรื่องหัวเข่าเนี่ยสำคัญนะ
อ่า
เวลา
เป็นยังไงคะ
เดินนี่
ค่ะ
มัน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 ปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
มันปวดแล้วก็ ปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
รู้สึกขัด
แล้วก็ ทรงตัวการทรงตัวไม่ ไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันมันก็จะล้ม
อ่าฮะ
แล้วก็เสียงกระดังก็แกกขึ้นขึ้น
เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
ขึ้นกระไดลงกระไดก็ลำบาก
อ๋อค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เอารักษาแบบ ใส่สนับเข่ามั่งเวลาเราไปถ่ายหนังเราก็
อ๋อ ใส่สนับเข่าตัวนี้
นี่ นี่ นี่ตัวนี้ใส่สนับเข่า
อืม ค่ะ
ใส่
ใส่ตัวนี้อยู่อ๋อค่ะ
ใส่ตัวนี้เออใส่รัด
ใช้วิธีรัดเอาแล้วก็ไปถ่าย
ใส่วิธีรัดเวลาเนี่ย
ถ่าย
เออใส่
อืมค่ะ
รัดสะโพกเวลาล้มเวลาอะไรต่ออะไรก็
ค่ะ
ให้ช่วยได้แต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้วทำไมไม่ได้ใช้ล่ะคะ
ก็
มาเจอตอนนี้ทานอะไรคะถึงดีขึ้นไม่ต้องใช้แล้ว
มามาจะ มา มา มาทานมาทาน
ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
อ๋อค่ะ
มาทานตัวนี้ได้ประมาณสักเกือบสองเดือนนะ
อ่า
เออ
ตอนตอนทานกล่องแรกรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าเออมันการมูฟการ การเดินการอะไร ไม่ไม่ เรียกว่า มีการที่ปวดไม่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 ปวด
อ๋อค่ะ
แล้วก็ การเอ่อเคลื่อนไหว
ค่ะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นอ่า
เดิน เดินเดินได้ก่อนนี้ต้องต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม้เท้า
ค่ะ อ๋อ
ต้องเดินได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้เดินเดินได้
เดี๋ยวนี้เดินได้เลยอ๋อลุกได้สบายเลยอืม
เดินได้เดินเดินได้
ค่ะ ชื่อทิติรัตน์เปี่ยมเพิ่มพูนนะคะ
ค่ะ
คือพี่เองเป็นประธานชุมชนแข่งขันสามตำบลคูคตอำเภอลำลูกกา
ค่ะ
จังหวัดปทุมธานี
อ่าพี่ติ๊กอายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบแล้วค่ะมีบ้างว่าโดยอายุนะคะ
นะคะ ค่ะ
คือมันถึงวัยอะเนาะ
อือหือ ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่ามันก็มีบ้างลุกนั่งไม่สะดวกเหมือนเมื่อก่อน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะ และที่สำคัญคือเอ่อเริ่มรู้สึกว่านิ้วล็อก
ค่ะ อ่าเริ่มมีอาการนิ้วล็อกค่ะเป็นยังไงคะพี่นิ้วล็อกเนี่ย
มีอาการนิ้วล็อกคือ นิ้วล็อกเนี่ยคือเวลาเรากำเนี่ยมันจะกำไม่สุด
ค่ะ
ถึงพอเวลาเรากำสุดปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
การที่เราจะยืดออกด้วยมือข้างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ มันต้องใช้อีกมือหนึ่งมาง้าง
อ๋อ ค่ะ
แล้วระหว่างที่มันล็อกเนี่ย คือมันจะ ปวด ปวดบางทีปวด ร้องไห้อะต้องเรียกลูกมาช่วยช่วยง้าง
อ๋อ อ๋อขนาดล็อกขนาดที่ว่าเอาออกเองไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อต้องให้ลูกมาช่วยง้าง
ให้ลูกมาช่วยง้าง
แล้วก็เจ็บถึงขนาดร้องไห้
เจ็บร้องไห้เลยแบบเมื่อ